ส่วนใหญ่มันจะไม่ work นะครับ เราอาจจะชอบปรับของอันนี้ใช่ไหมไอ้ Double Click Speed แต่พูดง่ายๆ ก็คือมันไม่ work เพราะว่าหน้าที่ของ Double Click Speed เอาไว้สำหรับ Double Click ใช่ไหม เวลาเราคลิกเนี่ย คลิก 2 ทีก็คือ Double Click ถ้าเราปรับให้มันเร็วเนี่ย แสดงว่าถ้าเราจะปิดหรือเปิดโฟลเดอร์เนี่ย เราต้องกดให้เร็วนะครับ ถ้าเรากดไม่เร็วเนี่ย มันจะไม่ปิดหรือเปิดนะครับ มันจะอยู่เฉยๆ ไม่เกิดอะไรขึ้น เห็นไหม ดูจากตัวอย่างนี้ แต่ถ้าผมกดเร็วๆ ก็จะปิดให้หรือจะเปิดให้ แต่ถ้าผมปรับไปที่ช้าๆเนี่ย ผมกดแบบว่าช้ามาก มันก็เปิดนะครับ ถ้ากดเร็วมันก็เปิดหรือปิด นั่นแหละ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบ เร็วๆดูนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร เนาะ คือตอนนี้กำลัง test อยู่แต่ว่าทีนี้เนี่ย footage หายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อัดในเกม ก็เลยกะจะข้ามไปเลย เห็นไหม มันก็เท่าเดิม <laughs> แต่ผมเห็นคนปรับค่อนข้างเยอะ เรามาดู Regedit ของอันนี้ดีกว่า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เราปรับไปที่แบบว่า 7 หน่วยใช่ไหมนะครับ เราปรับไปที่ 7 ก็จะเท่ากับ ไอ้480 แต่พอเราปรับไปที่ fast เนี่ย ต้อง refresh มันจะเป็นที่ 200 นะครับ ถ้าเราปรับ slow เนี่ย มันจะอยู่ที่ 900 โอเค ผมอยากลอง slow บ้าง เดี๋ยวผมลองกัน แล้วก็ โอเค พูดถึงเรื่องไอ้ setting ตรงนี้จบแล้ว เรามาพูดถึงตัวปรับเป็นเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยว 3 4 5 6 7 โอเค แต่ตรงนี้เนี่ย พวก height หรือ width เนี่ย ก็คือ ถ้าเรา จะกดอะไรบางอย่างเนี่ย นะครับเราเลื่อนเมาส์เนี่ย มันจะไม่นับเป็น double click แค่นั้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาปรับ ก็คือจะกด double click อะไร แล้วเราเลื่อนเมาส์นะครับ ไม่ถือว่าเป็น double click นี่เรื่องเสียงไม่ต้อง mouse hover นะครับ อันนี้คือการ hover ก็คือ เอาเมาส์นะครับ ไปแช่เอาไว้ที่ไอคอน หรือว่า เป็นอะไรก็ได้นะครับ นี่คือการ hover ก็ไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> ปรับทำไมก็ไม่รู้ mouse sensitivity โอ้ผมปิดไปแล้วล่ะ ก็คือไอ้ตรงนี้นี่แหละ คือ mouse sensitivity mouse speed ก็เป็น acceleration นะครับ แต่บางคนปรับค่อนข้างที่จะมั่ว ชอบเว้นวรรคบ้างนะครับ ที่จริงมันแล้วแต่ว่ามันเป็น dword ตัวไหน เพราะมันเป็น case sensitive ต้องพิมพ์นะครับ ให้มันตรงตัว ถ้าเรามีเว้นวรรคนะครับ แม้แต่ตัวเดียวเนี่ย ไม่ถือว่าอันนี้เป็น mouse speed นะครับ mouse threshold ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็น acceleration mouse trails ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ จบแค่นั้น <laughs> มันพูดยากตรงไหนวะ <laughs> ชอบไหม visual อย่างนี้ เออสมมุติเมาส์ X curve Y curve ผมมี ซึ่งจะปรับอยู่ที่ 0 0 0 0 0 บ้าง มันจะได้ไม่มี acceleration นะครับ ผมไม่ชอบ ผมอยากได้เมาส์ที่มัน1ต่อ1ให้ได้มากที่สุดผม snap ไม่ต้อง snap ก็คือเมาส์ก็ไปที่ไอคอนโดยด่วน Swap mouse button ก็คือคลิกขวากลายเป็นคลิกซ้าย แล้วก็คลิกซ้ายกลายเป็นคลิกขวา เราไม่ต้องการแบบนั้น จบแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร เอ้ยอ๋อและคีย์บอร์ดด้วย ส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ repeat delay ก็ถ้ากด D ค้างแล้วมันเป็นล้อเนี่ย ก็จะใช้เวลาในการที่จะเริ่มการ repeat หรือว่าเอาตัวคีย์ซ้ำๆนะครับ นี่ D แล้วก็ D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  เพราะผมใช้ fast อันนี้เป็น long ก็กว่าจะ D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  รอไปตั้งนานเห็นไหม D แล้วก็ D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  เนี่ยอธิบายได้ง่ายสุด ถ้าเป็น short ก็ D ไปเลยมาชี้กัน <laughs> ถ้า repeat rate ก็มันจะค่อยๆ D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  ใช่ไหมไม่ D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  เนี่ย แล้วมันลด input lag ตรงไหนครับ มันมีอยู่แค่นี้ไอ้ setting เนี่ย ซึ่งก็ลิงก์กับตัวนี้ เพราะอย่าลืม registry editor เอาไว้เซฟพวก setting นะครับ ไม่ได้เอาไว้ลด input lag บ้าๆบอๆแค่นั้นแหละ เกมยิงปืนทั้งหลายใช้ UDP นะครับ เขาไม่ได้ใช้ TCP เพราะมันช้า แล้วคุณก็จะปรับอยู่นั่นแหละไอ้ TCP ทั้งหลายอะครับ TCP Optimizer หรือว่าแม้กระทั่งไอ้ Regedit TCP แม้กระทั่ง CMD จะบ้าตาย นี่ จะใช้ทำไมเนี่ย มันจะ work ไหมเนี่ย YouTube TalkTalk IG อะไรทั้งหลายนะครับโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับ โอ้ย แม่ง Optimization ต้องมี TCP นู่นนี่นั่น จะบ้าตาย ฆ่ากูเหอะมา ปืนมันนี่ พร้อมนะนาจ้า เออฉันอยู่ไหนเนี่ย
Nezha คือช่อง Optimization คนแรกของประเทศไทยหรือเปล่า
มันก็ไม่เชิงคนแรก แต่ว่าเป็นคนแรกที่ช่องหลักๆเนี่ยเป็น Optimization แต่ก็เคยทำแบบมันมีช่องอีกช่องหนึ่งอะแต่ว่าปิดไปแล้ว
ว้าวขอดูได้ไหมครับ
นะครับ จะดูจริงเหรอ เขินนะเนี่ย
ผมอยากดูมาก ผมอยากเห็นสไตล์การทำ
จัดไปวัยรุ่น โอ้ยต้องสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม ก็ผมมีอะไรอยากแบ่ง
What the fuck?
โอ้ย แล้วมึงจะเปลี่ยนทำเหี้ยอะไร มึงก็ดูไปดิ
นี่มัน Nezha จริงๆเหรอ ทำไมใช้ของ Melody ทำไมใช้ Timer Resolution ทำไมไม่มี NCTSM?
ก็มัน5 ปีก่อนนี่ควาย
ผมยังไม่เกิดเลยครับ เฮ้ย